สวัสดีครับผมสำลีรักสุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย วันนี้นะครับผมกับทีมงานของผมนะครับ กำลังปลูกนะครับ ดาวเรืองนะครับ ซึ่งเราต้องการทำการเมืองแบบใหม่ นั่นก็คือให้พี่น้องประชาชนมามีส่วนร่วมในการปลูกพืชผักนะครับ เพื่อที่จะนำรายได้เหล่านี้นะครับไป ทำงานทางการเมืองนะครับ เราเฉพาะเงินเดือนสสนี่คงไม่พอนะครับ เราจึงพยายามจะหารายได้ด้วยตนเองนะครับ ให้พี่น้องมีส่วนร่วมนะครับ พี่น้องอยู่ทางนี้นะครับนอกจากเป็นผู้ช่วยสสแล้วก็เป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ที่เขาอาสามาร่วมงานเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็น โรงกัญชานะครับ เป็นโรงกัญชาซึ่งถ้าทางรัฐเขาให้อนุญาตให้ทำตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ถ้ากฎหมายผ่านก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับ กลุ่มพี่น้องและก็ทีมงานของสสด้วยมาด้านนี้นะครับ เรามีกิจกรรมหลายอย่างที่จะทำให้เป็นตัวอย่างแก่ประชาชนด้วย และก็เป็นรายได้ให้กับทีมสสด้วยนะครับ ผมถือว่าเป็นสส ที่อยู่กับพื้นดินจริง ๆ นะครับ เป็นลูกชาวไร่ชาวนาก็เอาความรู้ของ ชาวบ้านนี่แหละนะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็คือ
แล้วก็ ก็ยังอยู่แกงเรื่องจานทุกอย่างจะน้ำ
ด้านนี้นะครับ
นี่ก็ใส่น้ำเนี่ยนี่
นี้คือ เราจะทำเป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลานะครับ
มันถือนี่ไม่สนองมันถือ
นี่เรากำลัง
ไม่
ลงไปแล้วเป็นหลายพันตัวนะครับแต่ว่าปัญหาอุปสรรคก็ยังมีอยู่นั่นก็คือ จะมีนกมากินเวลากลางคืนซึ่งเราจะหาวิธีการแก้ไขต่อไป เหล่านี้นะครับถ้าเราจำหน่ายได้เราก็จะนำเป็นของส่วนกลางนะครับเป็นของกองทุน ซึ่งเราไม่ได้จดทะเบียนอะไรนะครับเราถือว่าเป็นกองทุนของ นี้แหละนะครับกองทุนของสสนะครับซึ่งเราจะใช้บริการใช้บริหารพี่น้องประชาชนมาได้อยู่ได้กินนะครับเนี่ยนี่นะครับเรากำลังลงพืชลงผักนะครับมีมากมายหลายอย่างนะครับ ทางนี้นะครับ ท่านที่กำลังรดน้ำอยู่นี้นะครับ ท่านเป็นอดีตเป็นผอ.โรงเรียนนะครับท่านมีส่วนรับผิดชอบยังไงให้ท่านคุยให้พี่น้องฟังกันแล้วกันครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้รับชม ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นความดำริเป็นความคิดของท่านสส.สำลี รักสุธี ที่ต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาที่อยู่ในชุมชนในพื้นที่นี้ มีอาชีพเสริมหลังจากการทำนาหลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับพอดีเราไปได้โครงการหนึ่งก็คือโครงการปลูก ต้นดาวเรืองนะครับหลังจากที่ โครงการที่ผมรับผิดชอบก็คือโครงการปลูกกัญชาที่โรงกัญชา ข้างหลังนี่เป็นโครงการปลูกกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทยหรือของรัฐบาลนะครับซึ่งตอนนี้รอการอนุมัติจากอย.อยู่นะครับในช่วงที่พี่น้องประชาชนกำลังว่างงานจากการเก็บเกี่ยวที่จริงยังไม่ว่างหรอกครับช่วงนี้นะครับพอดีก็เลยประสานกับทางฟาร์ม ที่เขาเพาะปลูกต้นดาวเรืองเขาบอกว่ามีพันธุ์กล้านะครับตอนนี้เราสั่งต้นกล้ามาประมาณ 10,000 ต้นนะครับที่จะปลูกในพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าปลูกได้ประมาณ 20,000 ต้น เราก็เลย วันนี้เป็นการขอความร่วมมือพี่น้องที่ว่างงานนะครับมาช่วยกัน และก็วันต่อไปเราก็จะให้พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ ไปขึ้นทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เพื่อที่จะให้ถูกต้องตามทางราชการมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วต่อไปเราก็จะให้ พี่น้องประชาชนมารับผิดชอบโครงการนี้มาปลูกดาวเรืองแล้วก็นำผลผลิตไปขายแล้วก็เก็บรายได้เข้ามาสู่กลุ่มนะครับก็คิดว่ากลุ่มของเราคงจะเข้มแข็งขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณที่จริงเราต้องการคนงานมาแค่ 2-3 คนนะครับประสานเอา 2-3 คนแต่ว่าพี่น้องมาประมาณ 10 กว่าคนนะครับหลายท่านบนเสียดายว่าอยากเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ก็คงที่จะเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่สนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็คิดว่าจะเป็นโครงการหนึ่งที่ท่านสส.สำลี รักสุธีที่ หาวิธีการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้ ในช่วงเวลาว่างหลังจากการเก็บเกี่ยวครับขอบคุณครับ วิธีการปลูกนะครับ ปกติแล้วเขาจะปลูกเป็นคู่อย่างนี้ แต่เราบอกว่า
เป็นแถวคู่
เป็นแถวคู่ แต่ว่าเราดูแล้วพื้นที่เรามันมีมาก เราก็เว้นระยะห่างขึ้นมานิดหน่อย ที่เราเว้นห่างนี่ก็เพราะว่าเพื่อจะ ให้ต้นของมันนี่มีทรงพุ่มที่โตนะครับ ถ้าทรงพุ่มโต แล้วผลผลิตมันก็จะได้มากนะครับ อีกประมาณ2 อาทิตย์ ต้นมันจะขึ้นมาประมาณคืบกว่า เราก็จะมาเด็ดยอด พอเด็ดยอดแล้วมันก็จะแตกพุ่มนะครับ ก็เลย ตอนนี้เป็นครั้งแรกนะครับ พี่น้องในชุมชนก็ยังไม่เข้าใจวิธีการปลูกนะครับที่จริงแล้วผมมีประสบการณ์นะครับ เคยปลูกมาหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ เมื่อ2-3 ปีที่แล้ว ก็เลยคิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ ก็เลยนำเรียนท่านสสบอกว่าเอาโครงการนี้มาให้พี่น้องปลูกก่อนนะครับ เอาก็คงให้เราปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ช่วยกันปลูกไปเรื่อยๆนะครับ